หยิบหยิบยำด้วยครับ จะได้แถวมา หนูหนู หนู เอาเด็กไปเลยมีช้อนแล้วไปเดินไปเลยลูกเสร็จไหมลูก
เจมว่าเข้าได้เจม เก็บภาพก่อน
ครับ
สีไปถ่ายรูปสีมาหยิบได้เลย แล้วทิ้งถังขยะกันด้วยนะคะ
เดินหน้าเลยค่ะ เดินหน้าเลย ไม่ต้องเลือกนะ อันไหนได้ก็เอาเลย อ่า โอเคนะ มา ย้ายมา
วันนี้มีกิจกรรมอะไรไหมครับเดี๋ยววันนี้
อ๋อวันนี้เหรอคะกิจกรรมวันแม่แห่งชาติค่ะ วันนี้เราชาวชุมชนเมืองคณะกรรมการและก็กลุ่มอสมมาร่วมกันทำความดีเพื่อแม่ค่ะ
ครับ
มาร่วมกันแจกอาหารและน้ำค่ะ มีมาม่ายำมาม่า ประชาชนทุกคนยินดีที่จะร่วมมือร่วมใจกันทำความดีในวันนี้ค่ะ
ครับ
เป็นกิจกรรมของเราชาวตลาดปากช่องนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ
ครับ กิจกรรมสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยชุมชนเมืองเนี่ยจะมีกิจกรรมแบบนี้ตลอดเลยนะ
ก็จะมีค่ะวันสำคัญเนี่ยกิจกรรมก็จะมีร่วมกันกับชุมชนเมืองชาวตลาดแล้วก็อสมค่ะ จะมาร่วมกันตั้งโรงทานแจกทานให้กับประชาชนทั่วๆไปค่ะ เพื่อทำความดีค่ะ